เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง ลับโรงเรียนร้าง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ได้นำเอาเรื่องเล่าหลอน มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน ก่อนจะเข้าเรื่องรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แสงพระอาทิตย์ยามเย็น สาดส่องกระทบผนังอิฐเก่าแก่ของโรงเรียนร้าง สีของอิฐดูซีดเซียวลงไปตามกาลเวลา เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างกระจกแตก มันดังกังวาน ราวกับเสียงคร่ำครวญ โรงเรียนแห่งนี้เคยเป็นสถานที่ ที่เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวา แต่ตอนนี้ กลับกลายเป็นเพียงซากปรักหักพัง ที่ถูกทิ้งร้างมานานแสนนาน เอ็ม นักเรียนชั้นมัธยมปลาย ผู้ใฝ่หาความตื่นเต้น เดินทางมาที่โรงเรียนร้างแห่งนี้ ตามคำชวนของเพื่อนๆ ด้วยความที่อยากรู้อยากเห็น เขาไม่เชื่อเรื่องผีสาง แต่ก็อดที่จะรู้สึกหวาดกลัวไม่ได้ เมื่อเห็นสภาพของโรงเรียนที่ดูน่ากลัว ทำไมพวกเราต้องมาที่นี่กันวะ เพื่อนคนหนึ่งเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ก็อยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนั้น เอ็มตอบกลับด้วยท่าทีที่กล้าหาญ แต่ในใจกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นัก พวกเขาเดินเข้าไปในตัวอาคารโรงเรียน ผ่านประตูรั้วที่ผุพัง และประตูหน้าต่างที่แตกหัก บรรยากาศภายในมืดมิดและอับชื้น เสียงฝีเท้าของพวกเขา ดังกังวานไปทั่วบริเวณ ทำให้เกิดความรู้สึก ราวกับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองอยู่ เฮ้ย มึงเห็นอะไรไหมนั่น เพื่อนอีกคนหนึ่ง ชี้ไปที่มุมห้องหนึ่ง เอ็มหันไปมองตามที่เพื่อนชี้ไป และแล้วเขาก็เห็นเงาบางๆลอยอยู่ตรงมุมห้อง เงานั้นดูคล้ายกับร่างของเด็กน้อย อาจจะเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่สวมชุดนักเรียนเก่าแก่ เธอหันหน้ามาทางพวกเขา แล้วก็ค่อยเลือนหายไป เห็นไหม มีผีจริงๆด้วย เพื่อนๆต่างร้องตะโกนด้วยความตกใจ เอ็มรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาพยายามบอกกับตัวเองว่า นั่นเป็นเพียงแค่เงาที่เกิดจากแสงและเงา แต่ลึกๆแล้ว เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พวกเขาตัดสินใจที่จะออกจากโรงเรียนร้างโดยเร็วที่สุด แต่เมื่อหันกลับไปมองประตูทางออกกลับหายไปแล้ว ในความมืดภายในโรงเรียนร้างเริ่มแผ่ปกคลุม เอ็มและเพื่อนๆต่างรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แทรกซึมเข้าสู่กระดูก พวกเขาเดินวนเวียนอยู่ภายในโรงเรียนนั้นนานหลายชั่วโมง แต่ก็ยังหาทางออกไม่เจอ เสียงหัวเราะคิกคักของเด็กหญิงดังขึ้นมาเบาๆ ทำให้พวกเขาหันไปมองตามต้นเสียงนั้น ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ็มถามออกไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เงาเด็กผู้หญิงคนเดิมปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอเดินเข้ามาใกล้พวกเขาเรื่อยๆ ใบหน้าของเธอดูเศร้าสร้อยและเต็มไปด้วยความเหงา หนู หนูชื่อลิน เสียงหวานใสของเด็กหญิงดังขึ้น ลิน แล้วหนูเป็นใครหรอ เอ็มถามกลับไปด้วยความสงสัย หนูเคยเรียนที่นี่ ลินตอบ หนูอยู่คนเดียวตลอดเลย ไม่มีใครเล่นกับหนู แล้วทำไมหนูถึงยังอยู่ที่นี่ เพื่อนของเอ็มถาม หนู หนูหาทางออกไม่เจอ ลินพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆ เอ็มรู้สึกสงสารลินเป็นอย่างมาก เขาจึงพยายามจะช่วยเหลือเธอ ไม่ต้องกลัวนะลิน เดี๋ยวเราจะช่วยหนูหาทางออกเอง ลินยิ้มให้เอ็มอย่างขอบคุณ เธอพาพวกเขาเดินไปตามทางเดินที่มืดมิดจนกระทั่งมาถึงห้องหนึ่งที่ประตูถูกปิดสนิท ลินหยุดอยู่ตรงหน้าประตูแล้วพูดว่า ห้องนี้มีความลับซ่อนอยู่ เอ็มและเพื่อนๆต่างรู้สึกถึงความผิดปกติ พวกเขาพยายามผลักประตูแต่ก็เปิดไม่ออก ลินเอื้อมมือไปแตะที่ลูกบิดประตูเบาๆ และประตูก็เปิดออกเอง ภายในห้องเต็มไปด้วยของเล่นเก่าๆ และหนังสือภาพเด็ก พวกเขาพบรูปถ่ายของลินเมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอเป็นเด็กหญิงที่น่ารักและล่าเริง แต่ในดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเหงา ที่นี่คือห้องของหนู ลินพูดเบาๆ แล้วทำไมหนูถึงต้องอยู่คนเดียวล่ะ เอ็มถาม ลินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เธอฟัง วันหนึ่ง ขณะที่กำลังเล่นซ่อนหาอยู่กับเพื่อนๆ เธอได้หลงทางเข้ามาในโรงเรียนร้างแห่งนี้ และไม่มีใครตามหาเธอจนกระทั่งเธอเสียชีวิต หนูอยากกลับบ้าน ลินพูดด้วยน้ำเสียงสะอื้น เอ็มรู้สึกใจหายวาบ เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เรื่องราวของลินจะเป็นเช่นนี้มาก่อน ขณะที่เอ็มและเพื่อนๆกำลังปลอบโยนลินอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวน มันดังมาจากอีกห้องหนึ่ง เสียงนั้นฟังดูน่ากลัวและน่าสะพรึงกลัวกว่าเสียงของลินอีก มีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล เพื่อนของเอ็มคนหนึ่งกระซิบ ลินหันไปมองประตูที่เสียงดังมาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นั่นคือเสียงของพวกเขา เอ็มไม่รอช้า รีบเดินไปเปิดประตูห้องนั้นออก เมื่อเปิดประตูออกไป พวกเขาก็พบกับภาพที่น่าสะพรึงกลัว ห้องนั้นเต็มไปด้วยเงาของผู้คนมากมาย พวกเขาลอยล่องไปมาอย่างไม่มีจุดหมาย ใบหน้าของพวกเขาดูบิดเบี้ยวไปด้วยความโกรธแค้น พวกเขาไม่ยอมให้หนูไปไหน ลินร้องไห้ เงาเหล่านั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้พวกเขาด้วยความเร็ว เอ็มและเพื่อนๆต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างสุดชีวิต พวกเขาตะโกนเรียกชื่อลินให้ตามมาด้วย แต่ลินกลับยืนนิ่งอยู่ที่เดิม เหมือนกับถูกมัดตรึงไว้กับที่ ลินรีบมาสิ เอ็มตะโกนบอก วิญญาณของลินหันมามองเอ็มด้วยสายตาเศร้าๆแล้วพูดว่า หนูไปไม่ได้หรอก หนูติดอยู่ที่นี่ เอ็มรู้สึกสิ้นหวัง เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขาพยายามจะเข้าไปช่วยลิน แต่ถูกเงานั้นขัดขวางเอาไว้ พวกเราจะทำยังไงกันดี เพื่อนของเอ็มคนหนึ่งถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เอ็มคิดหนักอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ได้ไอเดีย เขาหันไปมองรอบๆห้อง แล้วพบกับรูปปั้นเก่าแก่ตั้งอยู่ที่มุมห้อง ทุกคนช่วยกันยกรูปปั้นนี้สิ เอ็มสั่ง พวกเขาช่วยกันยกรูปปั้นขึ้นมา แล้วพุ่งชนเข้าใส่กลุ่มเงานั้น เงาเหล่านั้นกระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง รีบลิน เราต้องไปกันตอนนี้ เอ็มตะโกนบอก ลินรีบวิ่งตามเอ็มไปกับเพื่อนๆ พวกเขาวิ่งออกจากห้องนั้นแล้ว แล้วรีบวิ่งออกไปจากโรงเรียนร้างอย่างไม่คิดชีวิต เมื่อออกจากโรงเรียนร้างมาได้ พวกเขาก็หันกลับไปมอง เมื่อมองย้อนกลับไปที่โรงเรียนร้างนั้น พวกเขาเห็นแสงสว่างวาบขึ้นมาจากภายในโรงเรียน แล้วมันก็หายไป เราทำสำเร็จแล้ว เอ็มพูดด้วยน้ำเสียงโล่งอก ขอบคุณมากนะพี่เอ็ม ลินพูด ไม่เป็นไรหรอก เอ็มตอบ เราต้องช่วยกัน เมื่อหนีออกมาจากโรงเรียนร้างได้อย่างหวุดหวิด เอ็มและเพื่อนๆ ก็พาลินไปยังวัดเก่าแก่ใกล้ๆกันนั้น เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ พระอาจารย์ฟังเรื่องราวของลินอย่างตั้งใจ ก่อนจะอธิบายว่า วิญญาณกลุ่มนั้นน่าจะเป็นอดีตครูและนักเรียนที่เคยอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ และอาจจะตายไปด้วยความอาฆาตแค้น จึงทำให้ติดอยู่ในภพภูมิ วิญญาณเหล่านั้นคงกลัวว่าถ้าลินไปเกิดใหม่แล้ว ความลับบางอย่างอาจจะถูกเปิดเผยออกมา พระอาจารย์กล่าว พวกเขาจึงพยายามขัดขวางไม่ให้ลินไปสู่สุคติ แล้วเราจะทำอย่างไรดี เอ็มถามด้วยความเป็นห่วง เราต้องกลับไปที่โรงเรียนอีกครั้ง เพื่อทำพิธีปลดปล่อยให้กับเหล่าดวงวิญญาณเหล่านั้น พระอาจารย์ตอบ แต่พวกเจ้าต้องระวังให้ดีนะ เพราะวิญญาณพวกนั้นคงจะขัดขวางอย่างแน่นอน เอ็มและเพื่อนๆ ตกลงใจที่จะกลับไปที่โรงเรียนร้างแห่งนั้นอีก พวกเขาเตรียมเครื่องเซ่นไหว้และสิ่งของที่จำเป็นสำหรับการทำพิธี ตามคำแนะนำของพระอาจารย์ เมื่อกลับมาถึงโรงเรียนร้าง พวกเขาก็พบว่า บรรยากาศภายในมันดูน่ากลัวกว่าเดิมมาก เสียงร้องไห้โหยหวนดังก้องไปทั่วบริเวณ วิญญาณกลุ่มนั้น ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้พวกเขามีท่าทีที่ดุร้ายไปกว่าเดิม พวกเขาพุ่งเข้าใส่เอ็มและเพื่อนๆอย่างไม่ยั้ง หยุดเถอะ พระคาถาของพระอาจารย์ดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ ทำให้วิญญาณกลุ่มนั้นชะงักไปชั่วขณะ เอ็มและเพื่อนๆใช้โอกาสนี้รีบนำเครื่องเซ่นไหว้ มาวางตรงกลางห้องแล้วเริ่มทำพิธีตามคำแนะนำของพระอาจารย์ ขณะที่กำลังทำพิธีอยู่นั้น เอ็มก็เห็นภาพหลอนปรากฏขึ้นตรงหน้าภาพเหล่านั้นเผยให้เห็นความจริงอันน่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับโรงเรียนร้างแห่งนี้ เมื่อหลายปีก่อนที่ผ่านมาเคยเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในโรงเรียน ทำให้นักเรียนและครูเสียชีวิต และวิญญาณของพวกเขาก็ติดอยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ เอ็มรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาเข้าใจความรู้สึกของวิญญาณเหล่านั้นดี เขาจึงขอร้องให้วิญญาณเหล่านั้นให้อภัย และปลดปล่อยดวงวิญญาณของลินเพื่อให้เขาไปสู่สุคติ หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้น วิญญาณกลุ่มนั้นก็ค่อยๆจางหายไป ลินมองไปยังเงาของวิญญาณเหล่านั้นด้วยความเศร้าสร้อย แล้วหันหน้ามาขอบคุณเอ็มและเพื่อนๆพร้อมด้วยพระอาจารย์ ขอบคุณมากนะทุกๆคน ลินพูด ฉันจะไม่ลืมพวกคุณ เอ็มยิ้มให้ลินแล้วบอกว่า ขอให้ลินจงไปสู่สุคติเถิดนะ ลินโบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างช้าๆแล้วก็ค่อยเลือนหายไป เอ็มและเพื่อนๆมองตามลินไปจนลับตา หลังจากที่ลินได้ไปสู่สุคติแล้ว เอ็มและเพื่อนๆก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจกับความลับที่ถูกเปิดเผยออกมา พวกเขาตัดสินใจที่จะกลับไปที่โรงเรียนร้างอีกครั้ง เพื่อทำพิธีอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเหล่าดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้น พระอาจารย์ได้นำเครื่องเซ่นไหว้และสิ่งของที่จำเป็นมาทำพิธี บรรยากาศภายในโรงเรียนร้างดูเงียบสงบลงมาก เมื่อเทียบกับครั้งก่อน เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างกระจก มันดังแผ่วเบามา ราวกับเป็นการร่ำลา พระอาจารย์เริ่มทำพิธี อ่านคาถาและเจริญพระพุทธมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่หลงเหลืออยู่ เมื่อทำพิธีเสร็จสิ้น เอ็มและเพื่อนๆก็รู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่แผ่ปกคลุมไปทั่วโรงเรียน ตั้งแต่วันนี้ไป โรงเรียนแห่งนี้ก็จะไม่เป็นที่น่ากลัวอีกต่อไปแล้ว พระอาจารย์กล่าว เอ็มและเพื่อนๆพยักหน้ารับ พวกเขารู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก ที่ได้ช่วยเหลือวิญญาณเหล่านั้น และได้ทำสิ่งที่ดี ก่อนจะกลับ เอ็มและเพื่อนๆได้ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนร้าง พวกเขารวบรวมขยะและเศษซากต่างๆ ที่ตกกระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณแล้วนำไปทิ้ง เมื่อทำความสะอาดเสร็จสิ้น พวกเขาก็เดินออกจากโรงเรียนร้างไป บรรยากาศรอบข้างดูสดใสมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับครั้งแรกที่พวกเขาเข้ามา เราจะไม่ลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่นี่ เอ็มพูดกับเพื่อนๆ ใช่แล้ว เราจะจำไว้เป็นบทเรียน เพื่อนของเอ็มคนหนึ่งเสริมขึ้น พวกเขาทั้งหมดต่างรู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตขึ้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับความตาย ชีวิต และความสำคัญของการให้อภัย เรื่องราวของเอ็มและเพื่อนๆ ได้สอนให้เราเห็นว่า ความกลัวเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์ แต่ถ้าเราเผชิญหน้ากับความกลัวด้วยความกล้าหาญและเมตตา เราก็จะสามารถเอาชนะมันได้ และยังได้เรียนรู้บทเรียนชีวิตที่สำคัญอีกด้วย โรงเรียนร้างแห่งนี้ยังคงตั้งอยู่ณที่เดิม แต่ความน่ากลัวและความลึกลับได้หายไปแล้ว แทนที่ด้วยความสงบสุขและความสง่างามได้กลับคืนมา เรื่องราวทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ